วันที่ 11 สิงหาคม 2565 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวว่ายืนยันเดินหน้าเสนอให้ที่ประชุมบริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค พิจารณาขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงในพื้นที่ควบคุม ตามเมืองท่องเที่ยวหลักถึงเวลา 4 นาฬิกา จากปัจจุบันเปิดให้บริการถึงแค่เวลา 2 นาฬิกาเท่านั้น แม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียก็ตาม เกี่ยวกับความคิดดังกล่าวนั้น โดยขอยืนยันว่าไม่ใช่การเปิดขยายเวลาสถานบันเทิงแบบสเปะสปะไปในทุกที่ โดยข้อเสนอดังกล่าวมีการสอดรับกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เช่นยุโรปและตะวันออกกลาง ซึ่งจะเริ่มทานอาหารมื้อค่ำในช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกากว่าจะทานเสร็จแล้วก็เริ่มดื่มก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า พอเริ่มสนุกสถานบันเทิงก็ปิดซะแล้ว ทั้งที่นักท่องเที่ยวยังอยากนั่งดื่มกินต่อ จึงไม่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวมากนัก และเชื่อมั่นว่าจะสามารถรับประกันความปลอดภัยจากอาชญากรรมได้ 70-80% อีกด้วย ส่วนในวันที่ 12 สิงหาคมนี้จะมีการลงพื้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อทำการสำรวจการจัดงานฟูลมูนว่าถูกต้องตามกฎหมายมากน้อยขนาดไหน เพราะมีข้อกำหนดในการจัดงาน มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการจัดโซนนิ่งงานฟูลมูนและงานฮาล์ฟมูนซึ่งจะใช้สถานที่คนละหาดกัน รวมไปถึงมีข่าวลือที่มีการขายกัญชาเต็มหาด ก็อยากจะไปดูว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะถ้าใครจะขายก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนทั้งนั้น